ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอเลื่อนให้มีวิทยฐานะชำนาญการ ผู้ขอเข้ารับการประเมิน นางธนาภรณ์ มีศิริ ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนสามัคคีพิทยาคม อำเภอโนนสุวรรณ จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 32 เกิดเมื่อวันที่ 28 กันยายน พุทธศักราช 2533 ปัจจุบัน อายุ 30 ปี ประวัติด้านการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตรบัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์ศึกษา เอกเดี่ยวเคมี เกียรตินิยมอันดับ 2 จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโท ครุศาสตรมหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ประวัติการเข้ารับราชการ บรรจุรับราชการวันที่ 6 มิถุนายน พุทธศักราช 2557 ในตำแหน่ง ครูผู้ช่วย โรงเรียนสามัคคีพิทยาคม อำเภอโนนสุวรรณ จังหวัดบุรีรัมย์ ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนสามัคคีพิทยาคม อำเภอโนนสุวรรณ จังหวัดบุรีรัมย์ งานที่ได้รับมอบหมายมีดังนี้ ครูที่ปรึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ครูผู้สอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 ครูเวรประจำวันพฤหัสบดี กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ งานบัญชี งานควบคุมภายใน งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และปฏิบัติงานอื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย การปฏิบัติงานและผลงานต่างๆ ด้านที่ 1 การปฏิบัติงาน ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่ 1 การมีวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติราชการด้วยความมุ่งมั่น รักษาวินัยในตนเอง มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงาน ไม่ละทิ้งงาน ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎ กติกา แบบแผนของทางราชการ และสังคม มีความตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้กับทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ตอนที่ 2 การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้ามีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักประหยัด คุ้มค่า มีประสิทธิภาพ เป็นผู้ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม มีความศรัทธาของการประกอบวิชาชีพ ข้าราชการที่ดี และปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ยึดมั่นในหลักนิติธรรม ยืนหยัดกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง กระทำในสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมาย และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง โดยใช้สิทธิเลือกตั้งทุกครั้ง รวมทั้งส่งเสริมกิจกรรมประชาธิปไตยในโรงเรียน ตอนที่ 3 การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางการดำรงชีวิตประจำวัน เป็นผู้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างในการละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่นักเรียน โดยปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรมอันดี ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนัน ตอนที่ 4 ความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าเป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุน และร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใด ข้าพเจ้าจะกล่าวถึงวิชาชีพของข้าพเจ้าในเชิงบวกอยู่เสมอ พยายามร่วมมือและร่วมกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ ศึกษา ค้นคว้า ริเริ่ม สร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้ในการพัฒนาวิชาชีพ จนสำเร็จและเป็นตัวอย่างได้ ตอนที่ 5 ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าเอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้ ส่งเสริมการแสวงหาความรู้ โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง หวังสิ่งตอบแทน ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่การสอนอย่างเต็มความสามารถ เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียนและผู้รับบริการอย่างเต็มความสามารถอย่างสม่ำเสมอและเท่าเทียมกัน ศึกษาค้นคว้า ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และแบบแผน มีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ต่อส่วนรวม ด้านที่ 2 ด้านความรู้ความสามารถ ส่วนที่ 1 ความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าตั้งใจปฏิบัติหน้าที่การสอนอย่างเต็มที่ เป็นผู้มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอน มีความสามารถในการจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ มีการวิเคราะห์หลักสูตร พัฒนา นำไปใช้ และปรับปรุงหลักสูตรที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปใช้ได้อย่างครบถ้วน ตามองค์ประกอบ โดยสอดคล้องกับหลักสูตรของผู้เรียนและบริบทของชุมชน ส่วนที่ 2 การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในสาขาหรือกลุ่มวิชาที่รับผิดชอบในงานที่รับผิดชอบ ข้าพเจ้ามีการศึกษาหาความรู้โดยวิธีการต่างๆ เพื่อให้เกิดความรู้และทักษะเพิ่มขึ้น ทั้งจากการศึกษาต่อในระดับปริญญาโท การเข้าร่วม ประชุม อบรม สัมมนาทางวิชาการต่างๆ รวมทั้งการให้ความร่วมมือด้านวิชาการและวิชาชีพอยู่เสมอ ด้านผลการปฏิบัติงาน 1. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วิชาที่สอน เคมีเพิ่มเติม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 คะแนนเฉลี่ยของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ปลายภาคเรียนปัจจุบัน เพิ่มขึ้น 1.13 คิดเป็นร้อยละ 2.26 2. ผลการพัฒนาผู้เรียนด้านอื่นๆ ผลการพัฒนาผู้เรียนเป็นไปตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรที่สถานศึกษากำหนด คิดเป็นร้อยละ 100 และจากความมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ ทำให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัลและผลงานที่ภาคภูมิใจดังต่อไปนี้ รางวัลครูผู้สอนที่มีผลการปฏิบัติงาน ประพฤติปฏิบัติตนตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ ครูดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2562 จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษา จังหวัดบุรีรัมย์ รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2562 รางวัลผู้มาปฏิบัติราชการดีเด่น ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2562 รางวัลครูผู้สอนดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2560 จากเขตพัฒนาคุณภาพการศึกษาโนนสุวรรณ รางวัลครูผู้สอนนักเรียน ได้รับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 2 กิจกรรมการแข่งขันเครื่องบินพลังยาง ประเภทบินนาน3มิติ ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 รางวัลครูผู้สอนนักเรียน ได้รับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันประติมากรรม ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 รางวัลครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเข้าร่วมกิจกรรม การแข่งขันเครื่องบินพลังยาง ประเภทบินไกล โดยการปล่อยด้วยมือ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการจัดสวนถาดแบบชื้น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 65 รางวัลครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการแสดงทางวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 64 และท้ายที่สุดนี้ ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการ และคณะครู นักเรียน ที่ส่งเสริมสนับสนุนข้าพเจ้าตลอดมา และขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการ การประเมินข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอให้มีวิทยาฐานะชำนาญการไว้ณโอกาสนี้ สวัสดีค่ะ